สำหรับสภาพการจัดเรียนรู้ของโรงเรียนวัดปากพิงตะวันตกนะคะ ก็คือ ส่วนใหญ่นะคะจะเป็นเน้นเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพจิต เรื่องห้องเรียนพลังบวก ซึ่งท่านผู้บริหารเองอะค่ะก็สนับสนุนอย่างเต็มที่นะคะในการใช้ห้องเรียนพลังบวกการจัดห้องเรียนพลังบวกนะคะไม่ใช่จัดแค่ชั้นของครูอิงแค่ชั้นเดียว เพราะว่าถ้าสมมุติว่าครูอิงขับเคลื่อนแค่ชั้นเดียวอย่างเงี้ยค่ะเวลาส่งต่อไปปีการศึกษาอื่นอย่างเงี้ยค่ะเด็กก็จะไม่ได้รับการพัฒนา ก็จะหยุดการพัฒนาไว้แค่ห้องของครูอิงก็คือชั้นป.4 แค่นั้น ดังนั้นนะคะ คุณครูทุกคนในห้องเรียนนะคะ ก็ช่วยกันส่งเสริมกิจกรรมห้องเรียนพลังบวก ซึ่งคุณครูแต่ละท่านก็จะมีเขาเรียกกิจกรรมประจำห้องเรียนของตัวเองค่ะ การทำงานร่วมกันของคุณครูแต่ละระดับชั้นนะคะ ก็จะมีการ PLC ก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องปัญหาที่เกิดขึ้นกับเด็กในช่วงชั้นของตัวเอง แต่ละช่วงชั้นนะคะเขาจะมีหัวหน้าวิชาการ ชั้นละ1คน เพราะฉะนั้นหัวหน้าวิชาการก็จะไปคุยกัน ว่าอย่างช่วงชั้นที่1เกิดปัญหากับเด็กคนนี้เกิดปัญหาอะไรบ้าง ช่วงชั้นที่2เด็กคนนี้มีปัญหาอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นแนวเวลาการส่งต่อขึ้นมาแต่ละระดับชั้นนะคะ คุณครูก็จะได้รู้ว่าเด็กคนนี้เขามีปัญหาอะไรมาก่อน ใช่ค่ะ แต่ละระดับชั้นจะมีฐานข้อมูลที่ เด็กคนเก่ามีปัญหาในเรื่องอะไรก็จะส่งต่อคุณครูอีกชั้นหนึ่งค่ะ เมื่อจบปีการศึกษาค่ะ เมื่อจบปีการศึกษานะคะ คุณครูก็จะมีแบบประเมินของกรมสุขภาพจิตอะค่ะ ซึ่งแต่ แบบประเมินแต่ละระดับชั้นจะไม่เหมือนกัน เพราะว่าช่วงอายุของเด็กต่างกันค่ะ เพราะฉะนั้น บางคำถามนักเรียนอาจจะไม่เข้าใจ คุณครูต้องมาขยายความ เพื่อที่จะให้เด็กตอบปัญหาได้ตรงกับตามที่เราต้องการได้ค่ะ ถ้ามีเด็กที่มีผลการประเมินอยู่ในเกณฑ์ต่ำนะคะ เมื่อส่งต่อไปแล้วเราก็เอาผลประเมินที่เราได้ค่ะ ส่งต่อขึ้นไปด้วยให้ครูระดับชั้นต่อไปด้วยค่ะ เขาก็จะเห็นว่าเด็กคนนี้เขามีพฤติกรรมอะไรบ้าง ที่คุณครูควรจะดูแลแล้วก็ปรับปรุงแล้วก็แก้ไขต่อไปค่ะ ข้อคำถามส่วนมากนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของสุขภาพจิตในด้านครอบครัว การมีความภูมิใจในตัวเองเนี่ยค่ะ นักเรียนรู้สึกมีความทุกข์ เด็กบางคนเขาไม่เข้าใจว่าความทุกข์ของเขาคืออะไร ก็เราก็อธิบายความทุกข์คือทำสิ่งที่แบบเขาเครียดอยู่ตลอดเวลาเขากังวลอยู่ตลอดเวลา บางคนเขาไม่เข้าใจว่าทุกข์ของเขาคืออะไร ทุกข์ของเขาคือไม่ได้กินข้าวใช่ไหมอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละค่ะ ก็ต้องอธิบาย การใช้นวัตกรรมห้องเรียนพลังบวกสิ่งแรกที่จะต้องทำเลยนะคะ ก็คือตัวคุณครูเองต้องเปิดใจค่ะ เปิดใจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เมื่อเราเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วนะคะ เด็กก็จะรู้สึกว่าคุณครูเขาเป็น safe zone ของเรา เขาก็จะเริ่มเปลี่ยนพฤติกรรมเรื่อยๆค่ะ แล้วก็พอห้องเรามีพฤติกรรมที่ดีขึ้น มีบรรยากาศห้องเรียนที่ดีขึ้นเงี้ยค่ะ ห้องเรียนอื่นๆเขาก็จะรับรู้ได้ว่าเราจัดการเรียนการสอนแบบนี้นะทำให้เด็กรู้สึกว่าตัวเองปลอดภัยทำให้เด็กรู้สึกว่าตัวเองมีที่พึ่งพาอย่างเงี้ยค่ะ เด็กเขาก็จะอยากมาเรียน อยากคุยกับคุณครูมากขึ้นค่ะ เราไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องมือเหมือนที่โรงเรียนวัดปากพิงตะวันตกนะคะ คุณครูสามารถที่จะสร้างเครื่องมือขึ้นมาเองได้ อย่างเช่น สมมุติว่าอยากให้นักเรียนรู้จุดแข็งของตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแล้วก็ส่งเสริมจุดแข็งของคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะ คุณครูก็หาเครื่องมืออื่นๆได้ค่ะ แหล่งที่เราจะนำสื่อมาใช้นะคะ ก็คือในเว็บของ Child Impact ค่ะ ก็จะมีเครื่องมือต่างๆ แล้วเขาก็จะมีกำหนดว่าแต่ละช่วงอายุจะมีเครื่องมือแบบไหนบ้างค่ะ ก็นำเครื่องมือเหล่านั้นมาปรับใช้กับห้องเรียนตัวเองได้ค่ะ